แห้งแล้วก็จะเป็นแบบนี้
ว้าว หักง่ายเหรอ
นี่นะ ใช่
ต้องหักด้วยพ่อ
เอาขันทองพยาบาทมาต้ม ต้มให้ได้ที่ แล้วจะใส่ลงไปแค่ 3% ของน้ำหนักเบส เดี๋ยวทิ้งไว้ให้มันเย็น เบสสบู่กลีเซอรีน เดี๋ยวจะเอาลงไปตุ๋นในหม้อให้ละลาย จะไม่ต้มโดยตรง เดี๋ยวเอาลงไปตุ๋นในหม้อ ประมาณ 5 นาทีก็ละลายแล้ว ละลายแบบนี้เลยนะ อันนี้เริ่มเย็นตัวแล้ว เดี๋ยวจะใส่น้ำผึ้งลงไป ผึ้งป่าเดือน 5 นะครับ ใส่ในปริมาณ 1 ช้อนโต๊ะ เบสกลีเซอรีนที่ 1 กิโลนะครับ ใส่นี้ 1 ช้อนโต๊ะ ใส่ลงไป อันนี้เป็นน้ำขันทองพยาบาทที่ต้มไว้ ใช้ปริมาณ 3% ของเบสกลีเซอรีน ใส่ลงไป เดี๋ยวคนทุกอย่างให้เข้ากัน อยากใส่ขมิ้นใส่สีอย่างอื่นที่เป็นสมุนไพรก็ตามสะดวกนะครับ หรือจะใส่น้ำหอมที่เป็นน้ำหอมสำหรับทำสบู่ แต่งกลิ่นตามชอบได้เลย อันนี้ผมเน้นธรรมชาติเดิมๆ ไม่แต่งอะไรทั้งสิ้นนะครับ เดี๋ยวจะตักใส่พิมพ์กันทีนี้ พิมพ์ก็
ว้าว
นี่มีหลายแบบ พิมพ์มีหลายแบบ อยากได้แบบไหนจัดมาแบบนั้น อันนี้เด็กๆร้องขอ ชอบอันไหนจ๊ะ ชอบอันไหนกัน
อันนี้สีชมพูอันนี้
ชอบสีชมพูไอรอนสีเขียว
ตักแต่นี่เลย
ถ้ามีเหยือกก็จะง่ายกว่านี้เยอะเลยนะ
เหรอ
ใครมีเหยือกก็ใส่เหยือก แข็งแล้ว เซตตัวแล้ว เดี๋ยวมาแกะกัน โอ้ย อันนี้ฟองอากาศ สวยๆก็มี
ไหนอะอันสวยๆ
แต่ถ้าสีขาวนี่คือเนียนหมดเลย
นี่เหรอ นี่อันนี้รู้สึกว่ามัน
ทีนี้เราก็เอาออกมาแบบนี้เลย
ว้าว่
นั นเห็นนะ สวยไหม ดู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 
สวยขอลองบ้างดิขอลองบ้างดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อขอแกะอีก พ่อ
<laughs>
ขอแกะ ขอแกะ
ไม่ไหวแล้วอ่ะ
อันนี้ สีใส นี่ เป็นแบบนี้ ดูดิ
ขอลองจับหน่อยสิ
สมุนไพรขันทองพยาบาท
ว้าวต่อแกะด้วยดิพ่อดูอันนี้ดิ <laughs>
<laughs>
พ่อดูดิ
รูปผึ้งไหน เออ
มีอันนี้ด้วยอ่ะ
ไหน
มาดูดิ
ใส่ไหม
ชุบ
ใช้ได้ ใช้ได้
เดี๋ยว นานนาน